ละครชีวิตรักเมียผิดแผนตอนที่สิบสอง เมื่อรันตัวปลอมยังป่วนที่ไร่รัตนชาติทำให้พบกับมุดผิดใจกันด้วยความหงุดหงิดมุดจึงเปิดปากถามรันตรงๆคุณรัน คุณจะเอายังไงกันแน่ เรื่องอะไรหรอคะ ก็ที่คุณไปยั่วพี่ภพไงล่ะคุณกับพี่ภพน่ะเลิกกันแล้วทำไมยังต้องไปเข้าห้องนอนเขาไปเซาซีไปคอยวนเวียนในชีวิตของเขาทั้งที่พวกคุณก็เลิกกันไปแล้ว แหมคุณมุดขา ของแบบนี้ตบมือข้างเดียวอ่ะมันไม่ดังหรอกนะคะอีกอย่างหนึ่งคนเคยคบคบกันเคยรักกันมีความรู้สึกดีๆต่อกัน จะให้ตัดเยื่อใยไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกันเลยมันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ คุณจะบอกว่าพี่ภพ ยังอะไรอาวรณ์มีเยื่อใยต่อคุณอย่างนั้นหรอ มันก็คงอย่างนั้นนะคะเราสองคนคบกันมาตั้งหลายปี ลีลาของฉันเนี่ยอาจจะเด็ดมากกว่าคุณทำให้พี่ภพเนี่ย เขาตัดใจไม่ลงก็ได้นะคะคุณมุด หยาบคายฉันไม่คิดเลยนะคุณรันว่าคุณจะหยาบคายได้ถึงขนาดนี้อ่ะ อุ๊ยตายแล้วคุณมุด พูดเรื่องบนเตียงขึ้นมาบอกว่าระคายหูอะไรกันคะแค่นี้ระคายแล้วเหรอถ้าเจอเรื่องใหญ่กว่านี้จะว่ายังไงล่ะคะ คุณนี่มันหน้าด้านจริงๆนะ คุณเลิกกับพี่ภพแล้วแล้วก็มาคบกับวัดเพื่อนฉันคุณทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ ไม่มีปัญญารั้งผัวไว้อย่ามาโทษคนอื่นมุตตาภา เธอเนี่ยมันรั้งไม่ได้ทั้งพี่ภพแล้วก็วัดนั่นแหละ ถ้าเกิดลีลาไม่เด็ดไม่ดีก็ถอยไปปล่อยให้คนดีๆเขาคว้าเอาไว้ทั้งสองคน มุดขมวดคิ้วรู้สึกสงสัยมากขึ้น ว่าทำไมรันถึงดูเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ พบมาได้ยินเขาก็ก้าวเข้ามาหาคนรัก พี่ว่าไม่ใช่รันแน่ๆเลยมุด พี่หมายความว่ายังไงคะที่บอกว่าไม่ใช่คุณรัน พี่คบกับรันมาหลายปีนะ รันไม่เคยพูดจาอะไรหยาบคายแบบนี้มาก่อนรันเขาเรียบร้อยจะตาย โดยเฉพาะเรื่องบนเตียงเขาไม่มีทางเอามาพูดแบบนี้เป็นอันขาด นี่พี่คิดว่าเป็นตัวปลอมเหรอคะ พี่ก็ว่าอย่างนั้นน่ะ แน่ใจเหรอ แน่ใจสิพี่คบกับรันมานานนะพี่มั่นใจว่าไม่ใช่ตัวจริงแน่นอน งั้นมุดจะพิสูจน์ค่ะมุดจะหาทางพิสูจน์ว่ารันที่เราเจอคือรันตัวจริงหรือตัวปลอม มุดจะเอาอะไรมาพิสูจน์ คุณรันตัวจริงขี่ม้าเก่งจะตายไม่ใช่เหรอคะ เคยเข้าแข่งสนามนานาชาติด้วย มุดจะให้เขาลองขี่ม้าค่ะถ้าขี่ไม่ได้แล้วก็ตัวปลอมแน่นอน วิเศษเลยมุดนี่ฉลาดจริงๆ พบทำสบตากับคนรัก มั่นใจว่าคราวนี้จะต้องจับผิดรันตัวปลอมได้แน่ รันมาที่ไร่รัตนชาติแบบเงียบๆไม่ให้ใครเห็นเพื่อจะจับผิดว่าวัดทำอะไรอยู่ทำไมถึงไม่ตามหาเธอเลยทั้งที่เธอหายไปตั้งหลายวันส่วนวัดเองก็กำลังสงสัยอะไรบางอย่างจึงชวนรันตัวปลอมว่ายน้ำ รันที่เป็นคนรักของเขามีรอยสักอยู่ที่บั้นเอวเขาจำได้ดี วัดขานึกยังไงอ่ะมาชวนรันว่ายน้ำแค่เนี้ย ก็ผมอยากว่ายน้ำออกกำลังกายหมู่นี้รู้สึกว่าอ้วนๆไปน่ะ อะไรกันคะวัดขาของรันไม่เห็นจะอ้วนที่ตรงไหนเลยยังมีซิกแพคเจ็ดแพ็คแปดแพ็คอยู่เลยนะคะเนี่ยอยากแอบดูรันใส่ชุดว่ายน้ำก็ว่ามาเถอะ ชายหนุ่มไม่ตอบโต้มองเขม็งไปที่เอวของเธอที่เอวของรันตอนนี้ไม่มีรอยสักแล้ว วัดขามาว่ายน้ำสักทีสิคะ เธอไม่ใช่รัน อะไรนะ วัดขาว่าอะไรนะคะ เธอไม่ใช่รันเธอเป็นใคร บอกความจริงฉันมาเดี๋ยวนี้นะ พูดอะไรอ่ะวัดขา รันไม่ใช่รันแล้วรันจะเป็นใครล่ะคะแหมไม่ใช่ละครนะคะที่จะมีตัวจริงตัวปลอมอะไรอ่ะ รันมาถึงไร่เห็นคนรักนัวเนียพูดคุยกับผู้หญิงในชุดว่ายน้ำไม่ทันได้มองหน้าผู้หญิงคนนั้นเธอก็ตวาดเขาทันที แบบนี้นี่เองอ่ะถึงไม่ยอมตามหาฉันทั้งที่ฉันหายไปตั้งหลายวัน หญิงสาวทั้งเสียใจน้อยใจ รันนี่นี่คุณจริงๆด้วย ไม่ต้องมาพูดเลยนะฉันไม่มีอะไรจะพูดกับคุณอีกแล้ว รันตวาดแล้ววิ่งหนีออกไปด้วยความเสียใจ ชายหนุ่มเองก็ตกใจไม่ทันตั้งตัวว่าจะมีใครที่หน้าเหมือนกันได้มากขนาดนี้ รันรัน รันคุณจริงๆด้วย ฉันหายไปตั้งหลายวันคิดมาตลอดว่าทำไมคุณถึงไม่ยอมตามหาฉันเลยที่แท้ก็เพราะมีผู้หญิงคนอื่นนี่เอง ไม่ใช่นะรันผมไม่เคยมีใครผมมีแค่คุณคนเดียว ฉันเห็นกับตาเห็นกับตาว่าคุณกำลังนัวเนียกับผู้หญิงคนอื่นใส่ชุดว่ายน้ำวาบหวิวกันซะขนาดนั้น แล้วคุณเห็นไหมล่ะว่าผู้หญิงคนนั้นหน้าตาเป็นยังไงสะสวยแค่ไหน ฉันไม่อยากเห็นหน้าเมียใหม่ของคุณหรอกใครจะมีอารมณ์ไปมองจะสวยปานหยาดฟ้ามาดินแค่ไหนก็เชิญเถอะ ไม่เห็นแล้วจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าเขาหน้าตาเหมือนคุณอย่างกับฝาแฝดใครๆก็คิดว่าเป็นคุณ อะไรนะ เขาหน้าเหมือนคุณก็คงจะเป็นผู้หญิงที่เป็นนางนกต่อคนนั้นเข้ามาสวมรอยเป็นคุณน่ะผมไม่รู้จริงๆนะว่าคุณหายไป เขาทำแบบนั้นทำไมทำเพื่ออะไรอ่ะ ก็คงทำเพื่อทำลายชื่อเสียงของคุณน่ะ ทำลายชื่อเสียงของฉัน ทำลายแบบไหนกัน ก็เขาเก็บแต้มผู้ชายทุกคนในไร่ของผม คนงานของผมแทบจะทั้งไร่ ตกเป็นของเขาแล้วอ่ะ อะไรนะ เก็บแต้มผู้ชายในไร่อย่างนั้นเหรอ รันสีหน้าตกอกตกใจ อยากจะเห็นกับตาเหมือนกันว่าผู้หญิงคนนั้นหน้าตาเหมือนเธอมากแค่ไหน ถึงขนาดทำให้วัดที่ถือว่าเป็นสามีของเธอ แยกแยะไม่ออกเลยว่าผู้หญิงคนนั้นกับเธอคนละคนกัน และตอนนี้รันตัวปลอมหรือพิมพายก็กำลังถูกมุดเล่นงานอยู่ เธอเรียกคนงานทุกคนมาแล้วประกาศว่านี่คือรันตัวปลอม คนงานไม่อยากจะเชื่อนัก จริงเหรอแกที่เขาบอกว่าคุณรันน่ะมีสองคน มีตัวปลอมกับตัวจริง นั่นน่ะสิแก ใครมันจะหน้าเหมือนกันขนาดนั้น ฉันว่านะ คงทำให้ตัวเองเสียชื่อเสียง แล้วก็ไม่กล้าสู้หน้าใครต่อใครก็เลยหาเรื่องมากกว่า ไปดูให้เห็นกับตาเลยแก ว่าจะมีคนหน้าเหมือนกันจริงๆไหม แล้วรันตัวจริงก็ปรากฏตัวขึ้น ทำให้ทุกคนตกอกตกใจ เพราะหน้าเหมือนกันมากจริงๆ เธอนี่เองนะ ที่สวมรอยเป็นฉัน แล้วก็ทำลายชื่อเสียงฉันจนป่นปี้ อย่าทำอะไรฉันเลยนะคุณรัน ได้โปรดเถอะฉันขอร้องล่ะ เธอทำแบบนี้ทำไม เข้ามาสวมรอยเป็นฉันทำไม ก็ฉันป่วย เป็นมะเร็งระยะที่สองแล้ว คุณวิวเขายื่นข้อเสนอให้ฉัน ฉันก็ต้องรับ ถ้าฉันไม่รับฉันจะเอาเงินที่ไหนมารักษาตัว ได้โปรดเถอะนะ เห็นแก่ที่เราหน้าตาเหมือนกัน อย่าทำอะไรฉันเลยนะ คุณรัน เอาเถอะ ฉันจะให้อภัย เพราะเห็นว่าเธอป่วย แต่ถ้าเธอคิดจะสวมรอยเป็นฉันอีกแล้วก็ เตรียมตัวไปอยู่ในคุกได้เลย ได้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  ฉันสาบานว่าฉันจะไม่ทำอีก แต่แน่ใจเหรอว่าเราไม่ใช่ฝาแฝดกัน เราหน้าตาเหมือนกันมากเลยนะคุณรัน ไม่ ฉันถามแม่มาแล้ว แม่ยืนยันว่าฉันมีลูกคนเดียว อีกอย่างที่เธอหน้าคล้ายฉัน ก็เพราะเอารูปฉันไปเป็นแบบทำศัลยกรรม เธอกับฉันไม่ได้เป็นอะไรกัน แหม ก็เราก็ต้องมีเคราโครงบ้างล่ะ ไม่งั้นฉันจะออกมาหน้าตาเหมือนคุณได้ยังไงอะ เราอาจจะเป็นแฝดกันก็ได้ ไม่มีทางหรอก ฉันไม่มี วัดเองรู้สึกไม่สบายใจนัก ที่พิมพายจะต้องอยู่ที่นี่ต่อ เขากลัวว่าพิมพายจะก่อเรื่องอะไร ทำให้เสียชื่อเสียงกันขึ้นมาอีก ก็จบไปแล้วนะคะ รักผิดแผนตอนที่สิบสองค่ะ เรื่องนี้มีทั้งหมด สิบสาม ตอนนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ